หมอบีส่งกำลังใจให้กับทีมทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโม แม้สาวไม่ถึงต้นตอ แต่ความจริงจะค่อยๆเผยออกมาแล้ว สังคมกำลังจับตาอยู่สำหรับการทวงคืนความยุติธรรมให้กับนางเอกสาว แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ ที่ตอนนี้พรรคประชาชนหลายฝ่าย ระดมช่วยเหลือเพื่อคืนความจริงให้กับแตงโมว่า จริงๆแล้วเธอไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุตกเรือ เพราะไปปัสสาวะท้ายเรือ ซึ่งก่อนหน้านี้ หมอบีทูตสื่อวิญญาณ ก็ได้เผยเรื่องราวนิทานแตงโมภาคสองว่า เรื่องราวของแตงโมอาจจะสาวไปไม่ถึงตัวต้นเรื่อง แต่คนทำอยู่ไม่สุขแน่นอน ซึ่งการเรียกร้องคดีนี้ อาจสาวไปได้แค่นิดเดียว ยังไม่เจอต้นเรื่อง และจะหยุดอยู่แค่นั้น ล่าสุดในรายการอังคารคลุมโปง หมอบีได้เผยถึงเรื่องนี้ขึ้นมาว่า ตนเป็นกำลังใจให้กับการทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโม พร้อมกับบอกว่า เดี๋ยวรอดูความยุติธรรมบางอย่าง มันจะค่อยๆเผยออกมามากขึ้น ผมเป็นกำลังใจให้ครับ ไม่รู้แหละ ไม่ว่ายังไงผมก็จะเป็นกำลังใจให้ แม้จะสาวไปไม่ถึงต้นตอก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ทำให้เห็นว่าโลกใบนี้ ยังพอมีความหวังอยู่บ้าง มันต้องดีแหละ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่เคยได้ฟังนิทานแตงโมภาคสองของหมอบี ก็ลองมาฟังดูนะคะ ในรายการทูตสื่อข่าวของหมอบีทูตสื่อวิญญาณ อี พี ล่าสุด ได้ออกมาเล่าถึงการพยายามจะรื้อคดีแตงโมกันขึ้นมาใหม่ในสังคม เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่จะยืนยันได้ว่า แตงโมไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ จากการพบพิรุธหลายอย่าง ซึ่งเชื่อมโยงกับนิทานของหมอบี ที่เคยเล่าไว้เมื่อสองปีก่อน และเป็นไวรัลในโซเชียล อาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ และคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ต่างออกมายอมรับว่า ที่ผ่านมาหลังจากที่ออกมาพูดเรื่องของแตงโม มีเรื่องของความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น หลังออกมาพูดเรื่องนี้ หมอบีบอกว่า ตนเองก็เจอเรื่องนี้เช่นกันเมื่อสองปีก่อน หมอบียังได้บอกอีกว่า ผมก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน ตั้งแต่ช่วงสองปีที่แล้ว หลังจากที่พูดเรื่องนี้ไป เราก็ไม่ได้คิดอะไร คือเราคิดว่าไม่มีใครสนใจคำเราพูดอยู่แล้ว เราก็เลยเล่านิทาน แต่ปรากฏว่าเดือดร้อนเลยจ้า แป๊บเดียวเท่านั้นไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ติดเทรนด์จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต ก็ได้รับการติดต่อจากหลายคนหลายสายมากมาย แต่เราก็พยายามจะไม่พูดอะไร สำหรับเรามันก็เป็นแค่นิทานเรื่องหนึ่งไง จะเอามาอ้างอิงอะไรตรงนี้ไม่ได้ พร้อมกับถอนหายใจ แล้วครั้งนี้ผมจะพูดอะไรได้บ้าง หมอบีบอกว่า จะบอกว่าจริงๆแล้วหลักฐานมันยังมีอยู่ ทุกอย่างมันค่อนข้างเป็นที่ประจักษ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพียงแต่คนจะตั้งใจให้รู้หรือไม่รู้ต่างหาก นั่นคือประเด็น เรื่องราวต่างๆ ที่ออกมาวิเคราะห์กันมันมีมูลอยู่แล้ว พูดยากจังเลย ขอบอกเอาง่ายๆ แบบนี้แล้วกันนะ จะสาวให้ตายยังไงสุดท้ายมันก็จะไปสุดอยู่ที่หนึ่ง เพราะมันไม่สามารถไปถึงคนที่สูงที่สุด ไม่สามารถไปถึงคนแรกสูงสุดได้อยู่แล้ว มันจะได้แค่คนรองๆลงมา คนที่ร่วมขบวนการก็แค่นั้น มันเป็นเรื่องของเวรกรรมนะ รับรองว่าเจ้าตัวอยู่ไม่สุขแน่นอน คนที่ทำอะไรพวกนี้อยู่ไม่ได้แน่นอน มันจะเป็นเดือดเป็นร้อน เป็นกรรมติดตัว เป็นเงาของการกระทำของตัวเองไปจนวันตาย สิ่งที่ตัวเองทำไปแล้วจะเกิดผล คือระแวงคนรอบข้างที่อยู่ร่วมกัน ที่รู้เรื่องราวเหมือนกัน ว่าใครทำอะไรไว้ที่ไหน เดี๋ยวคอยดูโดนกดดันมากๆ เดี๋ยวมันจะหลุดออกมาเอง ไม่หลุดก็ต้องระแวงกัน ถ้าคนนี้หลุดจะทำยังไง คนนั้นหลุดจะทำยังไง เหมือนในหนังที่โจรมันไปปล้นด้วยกัน มันก็วางแผนด้วยกัน แล้วถ้าถูกจับได้ คนนี้พูดจะทำยังไง จะปิดปากเลยไหม ก็ว่ากันไป รอดูต่อไปแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจะทวงความยุติธรรม ก็เป็นไปตามครรลองของธรรมชาติ ก็ทำไปดู แต่เดี๋ยวสุดท้าย ธรรมชาติจะกระเพื่อมเอง มันทนกดดันไม่ไหวอยู่แล้ว มันจะเกิดนะ แต่มันจะสาวไปได้แค่นิดเดียว สุดท้ายมันจะไปสุดอยู่ที่ที่หนึ่ง ที่มันไม่สามารถไปต่อได้แน่นอนอยู่แล้ว ก็ทำกันเท่าที่ทำได้แล้วกัน ไม่ว่าจะแค่ไหนก็ตาม แต่ละขั้นแต่ละตอนมันจะเจอตัวใหญ่ๆ ที่มีผลในการทำอะไรชั่วๆ ในประเทศนี้พอสมควร ถ้าตัดไปได้สักหนึ่งถึงสองคน ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองได้เยอะเหมือนกันนะ ก็เห็นด้วยครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง อันนี้ขอเน้นว่าเป็นนิทานนะ พร้อมกับบอกด้วยว่า กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมอยู่แล้ว มันยุติด้วยธรรมชาติเสมอ มันก็เป็นไปตามครรลอง ตามธรรมชาตินั่นแหละ ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องนี้ถ้าผมช่วยอะไรได้ ผมช่วยอยู่แล้ว แต่ช่วยในแบบของผมนะ ผมก็จะช่วยในมุมของผม โดยที่ไม่ต้องบอกใครว่าผมได้ช่วยอะไร จะไปปลดปล่อยเรื่องอะไร จะไปเคลียร์ยังไง ก็เป็นเรื่องที่เราทำเองโดยไม่ต้องไปบอกใครอยู่แล้ว ไม่ต้องเอามาบอกออกรายการหรอก ถ้าช่วยอะไรได้ ผมช่วยเต็มที่อยู่แล้ว หมอบีกล่าว ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำเอาหลายๆคนหูผึ่งเลยล่ะค่ะ เมื่อหมอบีทูตสื่อวิญญาณได้พูดถึงเรื่องคดีแตงโม กลางรายการทูตสื่อข่าว เราลองไปรับชมบางช่วงบางตอนกันดูนะคะ
แล้วก็พูดไปเล่านิทานไปเดือดร้อนเลยจ้า
อืม
แป๊บเดียวแค่นั้นน่ะแค่แบบช่วงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอ่ะติดเทรนด์เรียบร้อย
ครับ
เป็นเรื่องราวใหญ่โตได้รับการติดต่อนู่นนี่นั่นเยอะแยะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ไม่ได้อะไรพยายามไม่พูดอะไรรู้สึกว่ามันก็เป็นแค่นิทานเรื่องหนึ่งเฉยๆไม่ได้ไม่ได้อะไร
ครับผม อ่ามาโรงแรม อืม อย่ามาอ้างอิงอะไรตรงนี้ไม่ได้ไม่มี
ไม่ได้ครับไม่ได้อะไรเลย
มายึดตรงนี้ไม่ได้เพราะเราก็แค่อันนี้ก็ตามข่าวใช่ไหมเราก็ฟังเหมือนเลยบทวิเคราะห์กันเยอะมาก
ใช่
หลายสำนักมากผู้รู้เยอะมากใช่ไหมฮะ
เออ
ครับ
เรา
เราจะคุยอะไรได้บ้างเราจะคุยอะไรได้บ้าง
ใช่เราจะพูดอะไรได้บ้างเนี่ยพูดพูดอะไรได้บ้างพูดอะไรบ้างพูดอะไรบ้าง
อืม
พูดได้ทุกอย่างได้ได้ได้ไม่ได้
อย่างอย่างแล้วยังไงแล้วใครจะไปไม่
ไม่ได้
ครับ
เอ่อ ตอนนั้นเล่าเล่านิทานเนาะตอนนี้ก็ยังเน้นว่า ภาคสองเหรอ
อันนี้คือเหมือนอารมณ์ถ้าเป็นในตามคดีก็เหมือนแบบว่าถ้า อัยการควรจะต้องยังไงบ้างไหมแต่คือพอทนายความอะครับทนายเดชาก็จะคุยว่าแบบ ว่าเหมือนแบบมันต้องมีหลักฐานใหม่ ถ้าไม่มีหลักฐานใหม่ก็ไม่มันก็เรื่องของคดีอะไรกันว่ากันไป
เออ กำลังนึกอยู่ว่าเล่านิทานอะไรดี
แต่ว่าเรื่องนี้ยังสอนอะไรได้บ้างไหมครับ
จริงๆอ่ะเราก็ค่อนข้างเล่าไปเยอะเหมือนกันในนิทานครั้งที่แล้วแบบไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม เราก็ยังพูดได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมแบบไม่รู้แต่ว่าก็จะบอกว่าจริงๆแล้วหลักฐานมันมีอยู่ทุกอย่างมันค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นที่ประจักษ์ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่ว่า คนมันตั้งใจให้รู้หรือไม่ตั้งใจให้รู้ต่างหาก นั่นคือประเด็น แค่นั้นเลยแล้วก็ คือเรื่องราวต่างๆที่วิเคราะห์มาที่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่มีมูลอยู่แล้วเนาะ พูดพูดยากจัง อ่ะเสริมให้ได้แค่นี้แล้วกันว่าจะสาวให้ตายเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะไปสุดอยู่ที่หนึ่งเพราะว่ามันไม่สามารถไปถึงสูงที่สุด ไม่สามารถไปถึงคนแรกสุดได้อยู่แล้ว มันก็ได้แค่รองรองลงมาหรือคนที่ร่วมกระบวนการก็แค่นั้น ก็ยังเคยพูดอยู่ว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมเนาะที่รับรองว่าเจ้าตัวอยู่ไม่สุขแน่นอน คนที่ทำอะไรพวกนี้มันอยู่ไม่ได้แน่นอน มันเดือดเป็นร้อนแล้วก็จะเป็น เป็นกรรมคือเป็นเงาของการกระทำตัวเองไปจนวันตาย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยสิ่งที่ตัวเองทำไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดความระแวงคนรอบข้างที่อยู่ร่วมกันที่รู้เรื่องราวเหมือนกันว่าใครทำอะไรที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวคอยดูดิโดนกดดันมากๆเดี๋ยวมันหลุดออกมาเอง ตอนมันไม่หลุดเดี๋ยวมันก็ต้องระแวงกันแหละใช่ไหมว่าถ้าครั้งนี้มันหลุดจะทำไงคนนี้จะหลุดทำไงแล้วเขาจะทำยังไงล่ะลองเคยดูในหนังไหมเวลาสมมติแบบเหมือนโจรไปปล้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยสี่ห้าคนมาเริ่มเฮ้ยอย่าพูดนะอย่าพูดนะ
อืม มารู้เออวางแผนวางแผนมันวางแผนด้วยกันด้วยนี่มันในหนังในหนัง
อ่า เออแล้วก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวต้องพูดแน่เลยจะทำไง จะทำอะไรไหมจะปิดปากไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปใช่ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราดูกันต่อไปแล้วกัน
อืม ครับ
ก็คิดว่าถ้าจะทวงความยุติธรรม ก็ก็เป็นไปตามครรลองของธรรมชาติก็ทำไปดูเดี๋ยวสุดท้ายมันจะโดนกระเพื่อมเองสุดท้ายคนมันทนไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ตามเดี๋ยวมันต้องเกิดอ่ะแต่มันจะสาวไปได้แค่นิดเดียวแล้วสุดท้ายมันจะไปสุดอยู่ที่หนึ่งมันไม่สามารถไปต่อได้แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
อืม แต่ก็ ก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วกันเพราะว่าไม่ว่าจะทำได้แค่ไหนก็ตามในแต่ละขั้นแต่ละตอนมันเจอตัวใหญ่ๆ ในระดับที่มันมีผลในการทำอะไรชั่วๆในประเทศนี้พอสมควร ถ้าตัดไปได้สักคนสองคนเนี่ยมันก็เป็นการช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองได้เยอะเหมือนกัน
อืม
ก็เห็นด้วย
อืม
แต่ก็ ทำอะไรได้วะเนี่ย
อืม นิทานนะครับอันนี้นิทาน
ก็เป็นนิทานเลย
ครับผม เนาะประมาณนี้แล้วกันพี่บีครับมี save พี่บีแล้วครับเนี่ย
โอเค
save หมอบี save หมอบีครับผม ก็เป็นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอใช่ไหมครับพี่บีครับ
มันยุติธรรมอยู่แล้ว
ยุติธรรมเสมอ
ยุติด้วยธรรมชาติเสมอ
ครับอืม
มันเป็นไปตามครรลองตามธรรมชาตินั่นแหละ
อืม
อืม
เนาะ ตามนี้พอแล้ว อันนี้อันนี้เรากลับไปในอดีตใช่ไหม เรามาว่ากันว่ากันปัจจุบันเขาจะยังไงบ้าง
อ่าใช่ อืม
แต่ละสื่อต่างๆหรือแม้แต่ผู้ที่แบบทำงานด้านสื่อเขาจะยังไงต่อก็เดี๋ยวลองดู
ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องพวกนี้ผมรู้อะไรถ้าถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าช่วยเรื่องไหนได้ผมช่วยอยู่แล้วช่วยในแบบของผมนะเวลาเหมือนคล้ายๆว่าเคสเวลาอะไรเข้ามาเนี่ยบางทีเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่าผมทำอะไรหรือไม่ทำอะไรไม่รู้อะเราช่วยในมุมของเราเองเราไม่บอกด้วยว่าเราช่วยอะไร
ครับ
แล้วก็ไปช่วยของเราเองจะไปปลดปล่อยยังไงจะไปเคลียร์เรื่องอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่เราทำเองไม่ต้องไปบอกใครอะไรอยู่แล้ว
ครับผมไม่ต้องออกรายการ
อืมก็จะช่วยอะไรก็ช่วยเต็มที่อยู่แล้ว
ครับผม นะครับ ประมาณนี้ดีกว่าพี่
พอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาประมาณนี้นิทานสั้น
และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ